ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเจ๋งๆจากเรา ก็สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook สอบใบขับขี่ Channel และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราไปด้วยนะ ในช่วงนี้หลายๆ คนคงจะใบขับขี่หมดอายุกันแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดสงสัยว่าจะใช้ใบขับขี่ที่ไหนมาใช้ ทางกรมขนส่งได้อนุมัตินะครับ ในการใช้ใบขับขี่เก่าแทนได้ และให้ไปต่อได้ภายใน 15 วัน หลังมีประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับ สำหรับการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถทุกชนิด กรมการขนส่งทางบกได้เตรียมระบบออนไลน์ไว้แล้ว ให้อบรมผ่านระบบ e-learning ได้ทาง www.dlt/elearning.com นะครับ เมื่อท่านอยู่ในหน้าเว็บ DLT e-learning ให้คลิกปุ่มลงทะเบียนเข้ารับการอบรม แล้วจะขึ้นหน้าต่างกรอกรายละเอียดของท่านนะครับ หน้าตามีดังนี้ กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน เลขที่ใบอนุญาตขับรถ วันอนุญาตและวันสิ้นอายุ ใบอนุญาตขับรถ เลือกการอบรมตามใบอนุญาตขับรถที่ประสงค์จะต่ออายุ จากนั้นคลิกที่ปุ่มขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 2 จะมีวิดีโอให้ท่านรับชมการอบรมตามที่เลือก เมื่อรับชมวิดีโอจนจบ ให้คลิกที่ปุ่มขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 3 ยืนยันตัวตนโดยกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขที่ใบอนุญาตขับรถ เพื่อรับผลการอบรม จากนั้นคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบผลการอบรมที่หน้าแรกของเว็บไซต์ คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์ จากนั้นกรอกเลขบัตรประชาชนและคลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ หลังการอบรมเสร็จแล้วสามารถนำผลการอบรมมาติดต่อที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศได้เลย เพื่อเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย และออกใบอนุญาตขับรถได้ภายในระยะเวลา 90 วัน นับแต่วันที่ผ่านการอบรม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้กันฟรีๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วยแอปพลิเคชันสอบใบขับขี่ Channel ส่วนคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ